สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เห็นอือคืออือคืออึมคึมมึมคึมจังซี่บ่แม่นหม่องใดเด้ครับ อันนี้คือ
ทำทำ
ทำครับ อันนี้คือทำครับ
ทำไมแพ้
ทำทำไม้แพ้ครับ มื้อนี้ มานอนหน้ากันครับมื้อนี้มานอนหน้ากัน มื้อนี้มานอนหน้ากันครับ
มีไฟแล้วมั้ย
มีไฟแล้วนะครับ
สบายแล้ว
โอ้ยมีหอดเปนอนนะครับมื้อนี้บ่นอนซุ่มครับมื้อนี้
หนาว
มื้อนี้บ่นอนซุ่มมื้อนี้นอนหาจัดหม่องนอนนี่มีวาวพร้อม
เอาจอดมาตั้ง
นะครับ นะครับ มื้อนี้นอนนี่นอน แบบ นอนแบบ สบายสบายกันนอนหน้าครับ นี่ครับ ว่าแม่นห้องนอนคนซ้ำเด้
โว้ย
<laughs> ห้องนอน
ของเราคนจนกับพวกมัน
ห้องนอนคนจนกับว่าแม่นครับ
มันพอกระเทือนนะ
<laughs>
มีครบหมดแล้ว
นี่ครบหมดครับ
แต่ว่าตู้เย็นอยู่พุ่นเด้อ
ตัวเย็นอยู่พุ่นครับ
ไม่ถ้าเสีย
พุ่น พุ่นพี่น้องเป็นไฟหิมฮีอยู่พุ่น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 
มีสองอยู่พุ่นเป็นขั้ว
มุมพุ่นเป็นครัวครับอ้างพุ่นเป็นครัว นะครับ ต้องเบิ่งยามเว้นนะครับยามคืนกะ จังซี่ล่ะครับบรรยากาศ ตอนนี้อยู่หน้ากันสองคนครับ
คือเก่า
คือเก่า <laughs> คือเก่าครับ
คือเก่าคือเก่า
เออคือเก่านะครับ
ลูกน้องกำลังสิโทรไปกินปลา
พอดีจอยบันเทิงศิลป์
แม่น
สูบปลาครับมื้อนี้สูบปลากันเลยว่า
ปลา เอิ้นกันมา
ไอ้แพ้ก็เลยเอิ้นมานะครับ ก็เลยว่ามานอนหน้ากินปลาเฮา พุ่นละสิได้ไปหมองสูบปลากัน
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
นะ จักหน่อยก่อนพุ่นละ กำลังบรรเลงอยู่นั่นบ่
กำลังซื้อน้ำมันไปใส่
อ๋อมันมันน้ำเลิกบ่น้ำเลิกบ่
บ่เลิกดอกจักหน่อยก็ได้เก็บหมดละ
อ๋อนะครับ ก็จะได้เผาปลาย่ามเดือกันตัวนี้
งานทำมันได้ปะ
ได้อยู่แล้วละ ว่าปลากับงูสิงงูปลาเป็นตัว <laughs>
งูจงเฮาว่าซั่นบ่
ฮะ
งูจงเฮา
งูจงเฮาจงไปวานเป็นส่วนตัวไม่มันเป็นตาหักบ่ล่ะ
บ่มีทาง
ผู้ใดนอนล่ะ
บ่มี
ฮะ
ทำท่าไว้ซื่อ
ทำทาไปซื้อบ่
แม่น
โอ้นี่ครับ เปนอนนี่ก็คือมันโอ้ย <laughs> เสียกมันมันอยู่แล้วจี
อยากอยู่แต่เสาบ่มัน
เสานี่บ่มันเด้อ
นอนลงไป
เนี่ย
กางมุ้งไว้
สิกลางมุ้งไว้บ่
บ่บ่กางหรอก
จังค่อยมากางก็ได้
แม่นปูตะสาดไปก็ได้สาดไป
หนาวๆสิกับผ้าห่มตุ่มเราก็แล้วแล้วตัว
ว่ายุ่งเด้อ
อืม
ตั้นออก
เตรียมพร้อมไว้ตัว
นี่ อยากที่นอน
จัดที่นอนตัวทีนี้
นอนเด้อ
เอ้ยนอน
นี่ละนี่ หัวเนี่ย กาบอยู่
นี่แหละสาวห่มล้วนๆนี่นี่
ถ้าพวกบัดนั้นพวกตัดมือนั่นรอบมือนั้นมันรอดตากหมอก มือนี้มันอยู่ในสุ่มโอ้ยมือครับอยู่ในถัง อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาไปเข้าห้องน้ำก่อน ไป
ยังไปพูดบ่
นะครับ
ใหญ่รถมาหีน้ำ ปิดพัดลมไปเนาะ
ขันหนาวกับปิดซะจานโอ้ขันฮ้อน โอ้เปิดเปิดให้มันระบายสิ
ไปซะ ไปอ๋อพัดลมสบายบ่ ยัง
เอาไฟ ไฟเอาไฟ มันจะบ้าไปสวนแต่ทางสวนยางเฉย
ต้นยางครึ่งๆเนี่ย
สวนยางไอ้อาจารย์ไอ้ไอ้อาจารย์บ้าไหม
แอน
อยู่กลุ่มพม่าบ่
พูดแล้ว ตรงนี้คือ ของขั้วครับพี่น้องว่าท่านได้มาตามมาขวด นะครับ เนี่ยเป็นมันต้องมาปัดมากวด เฮ็ดให้ดีๆมันคอยสิเป็นตาอยู่ครับพี่น้องแต่ย่ำขึ้นแต่ มองจังซี่กะห่วย อายุผู้เดียวกะ สิเติบแน่เด้พี่น้อง นี่ มันเป็นของขั้วอยู่ครับต่อไฟแล้วงั้น ข้างเพิ่นสิเป็นสานะครับ อ่า ตอนนี้อยู่สองคนครับ พูดหมองนอน ของนอนอยู่พูนครับ เป็นไฟฮิมฮีอยู่พุ่น รถจอดอยู่นี้ครับนี่ หมองนี้ก็เถียงหน้านอนได้ครับนอนได้ครับ หมองนี้ก็เป็นหมองพักเป็นเถียงหน้านะครับ บรรยากาศเป็นไงนะพี่น้อง นี่แหละถ้ามักเงียบสงบต้องมาอยู่แบบนี้ครับ พวดนะห้องน้ำ ไฟเหลืองอารามเลย ช่วงนี้ใบไม้มันโลนครับใบไผ่ใบอะไรมันไม่ได้กวดนะครับ นะครับถ้าเฮ็ดของขั้วดีเฮ็ดจัดดีๆนะครับ ก็เป็นตะยูนะครับ แล้วหรอบ่
ไปเนี่ยละไฟ
ขี่คือเก่าบ่ <laughs> โอ้มืดตึบเลยทีนี้ ไปตอนนี้บ่ ไปครับพี่น้อง สิเดินทางไปหม่องบ่อปลาเขาสูบปลานะครับเดี๋ยวปิดประตูเนาะ งับประตูกัน อึ๊บ ชวด ไป อ้าว มื่อนี้สีซ่อนครับให้ ให้แพ้แล้วครับ
ผมเป็นนักร้องมัน
ครับ โอ้ไปแล้วนี่ นำทาง รถใหญ่เพิ่นก็ขับให้นั่ง มอไซค์ก็ขับให้นั่งเด้อนี่ <laughs> เอา ชวด อย่างหน้าเห็นแต่ไฟ หิมฮียุ่น ไฟหิมฮีหิมฮียุ่น
บรรยากาศนะ ไปกับต่อแล้ว
เรียบร้อยเนาะต่อไฟมา ฝั่งซ้ายนี่เป็นหนองใหญ่ครับเป็น เป็นบึงฝั่งขวากับบึงด้วยครับตอนนี้ มีแต่น้ำ
แบบนี้
สองฝั่งสองฝั่งถนนนี่เป็นน้ำครับ เป็นบึงใหญ่ห้วยใหญ่ หันกล่องไปเปลี่ยนดอกครับมันมืด
เอาเนี่ยต้อง
มืดปานใดก็มา
ต้องแก้ก่อนนี่มันพอจะได้
ต้องต้องต้องแก้กึบไม่ไงค่อยกล้าขับมาหั่นดอก
แม่น
ไปมันเรื่องศีลนี่
บ่มีแนวย้านเขาเขาก็ย้านไทบ้านเขา
อืม
เพราะเรื่องผู้ขานี่เที่ยวจนคร้าน นอนอยู่นาผู้เดียวก็นอน แม้แต่จอดมาปลูกกล้วยนะ
แม่น
เคยอยู่ตึมๆต่ำๆมาแล้วมาอยู่เงียบๆจั่งซี้มันเลยมีแรงหู
นี่ถนนลาดยางว่าซั่น
ครับ
เป็นทางลาดยางเข้าบ้าน อ๋อมันอยู่ซีกทางพี่เห็นบ่นี่
แม่นอยู่ฝั่ง
อ๋อวัด กล้วยเหรอ
ลืมใส่บาตร ใส่หลวงปู่ พระสังฆราช
ปื๊ด อ้อมวัดได้ตัวนี่ห้วย
โอ้
<laughs> มันอยู่ตกใจหมด
ข้อยก็ตื่นคือกันเด้อ
<laughs> โอ้ เออที่ดิมัน
ขี่ตั่ว
<laughs>
ซอยนี้มันเขาหลาย
โอ้ย
ดงมะนุง
เดี๋ยวว่านงเดี๋ยว
ดงมะนุง
คนบ่ฮู้นี่ตื่นนี่นะ
เขาก็ตื่นแล้วเนาะ
เจ้าตื่นบ่มัน
ตื่นคือกัน ผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นลาวแต่ผมก็ตื่นเนาะผมรู้มาพอดี
<laughs> แต่ว่ามันน่ะบ่ตื่นแรงดอกมันน่ะรู้อยู่ว่ามันเป็นคนนั้นน่ะ
พี่แล้วปกติเราอยู่พี่
แต่ว่าเด็กๆผู้เดียวก็บ่แน่เด้อเด้
ปกติเราอยู่นี่เด้
อ๋ออยู่แยกนี่เห็นบ่
ใช่ แม่นเราก็นอนอยู่แถวนี้
นอนอยู่นี่เลย
แม่น
อืม คนพื้นที่สิรู้ดี
แม่น ไฟมันสูงเลย ขนาดไฟต่ำมันยังงัดขาย
เพิ่นปล่อยวางแล้วเด้
แม่นอยากขี่ก็ขี่
ปล่อย อยากขี่ก็ขี่
เข้าของเรา
ปล่อยวางคักแล้ว ผู้หลุดพ้น เอา นั่นล่ะ
เดี๋ยวครับ
เออ หาโรงเรียนตัวนี้
นะ
หาโรงเรียนวะ
บ่อีกคนละซอย ซอย คือเหมือนแต่น้อยเนาะ เรื่องกินเฮาเลย
จอยบันเทิงศิลป์คือสิบ่ได้อยู่ผู้เดียวหรอกเนาะ
มันอยู่จังคน แต่ว่าสิมีคนอยู่นำมันอยู่แต่ว่าสันบ่กล้าหรอก โทร บ่โทรนำ
ยังโทรศัพท์ผู้ใด
ของผมเนี่ย
อ่านะครับพี่น้องฮอดแล้ว
มาเพิ่นมาสาปลา นี่บ่
ใช้จอยบันเทิงศิลป์อยู่นี่
แม่น
นี่แหละครับมาฮอดแล้วครับนี่จอยบันเทิงศิลป์ครับสวัสดี เอฟ ซี แน่นี่
สวัสดีครับ
อันเมื่อนี้เฮ็ดหยังสูบปลาอันบ่
สูบน้องครับ
สูบหนองบ่ได้สูบปลาโอ้
ปลาไหลอยู่
<laughs> โอ้เฮ็ดหยังนี่หาหยังหาหยัง
หาผาเต็บ
ผ่าเทป
ครับ
เห็นบ่ล่ะ
ถุงพลาสติกรถ
ไอ้แพ้เดี๋ยวมาน้ำบ่
บ่อยู่รถแล้วบ่บอกดิ หาเตเครื่องมืออยู่พุ่น ถุงพลาสติกเขียนเอาเลย โอ้บ่ได้มีหมอแบตมานำไป
ผมออกมาก็คือกันยังว่าอยู่
มีหอดว่าวอั่น
แล่นแล่นแต่บางคนหัวก็กู ต้นไหนฟองออกมาหมดอยู่ไอ้น้อง
บ่ ใส่อยู่ทางไหนน่ะโอ้เสียงเสียงตืดๆอยู่
จอดเถียงหมดแล้วไอเอารถมาใส่ รถใหญ่จอดเถียง
อันนี้อัน
ไปที่นี่แล้วบ่ยากหรอก
อันนั้นตัวนี้ บุรพาบุรพาตัวนี้
ไปกินแล้ว ใบกะเพราวะ
เออใบกะเพราใบกะเพรา เป็นหนานเลยพุ่นบักไงเลยพุ่น เป็นปลาเลย ไป เหี่ยวติ๋วนี่ นะครับ
หลอดไฟซับขึ้น ยังเอาข้างดาว ใส่ละหลอดไฟ
เอาพัดเอาถุงพลาสติกพันเอาสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พอว่าดีพ่อ
สวัสดีสวัสดี
อ่ะ
ยังเหยียบตีนกันเด้อ
โอ้บ่เหยียบหรอก
ไม่เห็นงู
เอาเจ้ามาได้ยามใดซั่นตัว
มาหอดวางใบเท่าไดบุ
บ่ได้ไปส่งเจ้า
ไปนี่ไปนี่ น้องชาย โอ้มากินปลาเด้อ
มันน้ำมันหลายบ่เนาะ ใกล้บกแล้วบ่
ไอ้ล่ะสายซักอันนี้ แม่มาเบิ่งดู บ่แม่นมันมีสายตัวไปอีกอยู่ เอาเงาได้ก็ตัวสาย
เสียไปซื้อนี่
เอาสายจะไปมือออกสายนั่นแต่มันพ่อแล้วโอ้ย เอาสีดำมาน่ะ ใส่ละมาใส่ละนี่ ไม่เห็น
นี่
เอ๊ะ สายไป
โอ้โห
เป็นไงก่อน
จัดคอนเสิร์ตแล้ววะ
<laughs>
จัดคอนเสิร์ตไป
ไฟหลายสายไฟหลายมาจัดคอนเสิร์ตได้ต้น
ปล่อยก็ออกมาล่องไฟเลยเดี๋ยวก็ได้เพราะจะท่องต่อฮุกแล้ววะนะ
อืม
แต่ว่าอยากได้แสงสีไปหาเอาไหม อันนี้ออกมาแจ้งซื้อ
พอท่องพอท่องพวกกระจำไฟพอท่องเอาออกจากหลอดได้เท่า โค้งออกจากหลอดได้ได้ไหมดิเออ
เจ้าลายไงอย่างนี้
เขาก็เอาแต่ค่าตัวราคาขึ้นเสากับค่าแป้น สามร้อยห้าสิบกับห้าร้อย
เอาคิดยังไงนี่ หัว
หัว
แล้วว่าจอย
สุมมือปืน
มองนี่ไว้ส้นงูเหลี่ยมเล่นตัวนี้
เนี่ย
สุมมือปืนครับบ่ได้มาโดนเรา
บ่
คนละหินไปนอนเพิ่งคนละมัดบ่
บ่มีดอกมัด
ไปซ่องมึงป่าเลย
ไป
ก็มันอยู่
มามา
ซ่องเบิ่งปลา
ใช่ดีแค่ยามนี่
เออ
น้ำนี่ยังอยู่
พูดพูดเฮ้ย แม่นบ่แม่นแม่นเดี๋ยวล่ะ
ใส่
เอามาเดียวบ่เดียวเอามาบ่ถือกันยังว่าอยู่
<laughs> บกลงสิบกลงตัวนี้
น้ำเดี๋ยวลงไหล
เลี้ยงน้อยๆ
แล้วมือนี่
อื่น ให้ตุ่มเลยจานล้อม
สิจับขึ้นนี่ให้จับมือหน่อยนี่
จับมือเช้า
โอ้ยมันจับอะไรขึ้นจับที่ไหน
ว้า
แต่ว่าแบบนี้มันเคยมีอยู่เรื่องนี้
อ้าวมันก็ได้เดี๋ยวผู้ใดมีไฟ
สูบเพื่อจับมือเศร้าตัวนี้
บ่ทันบ่อยาก มันอยู่ได้บ่อยากเลย เอาเน่าบัด เน่ากินตามเน่าด้วย
กินได้แล้ว
โอ้ เดี๋ยวเศร้าผมเด้ โอ้ยบ่บกใครรีพอหรือ
โอ้โห
พูดพูดอ่าบ่มี
พ่นปลา
หยุดไปก่อนหยุดไปหยุด
บ่ได้หยุดเด้
โอ้ยหยุด
ฮะบ่ได้หยุด
เออ
เพราะว่ามื้อเช้ามันมื้อน้ำสิมา
โอ้
น้ำสิมาลง
โอ้โอ้โอ้
สูบให้มันบกมันนี่เล่นบ่นี่
งาน
โอ้คือเป็นหมอ
ให้ยังหน่อยๆ ให้หมดเลยก็ได้
อืม
มันออกบ่ล่ะ น้ำไหลบ่
ไหลอยู่ ไหลพอ
เออ ไหลอยู่ <coughs> ต้องมาเบิ่งนี่ล่ะดูดู เบิ่งบอกหัวกะโหลกมันกับน้ำไหลออกก็
มันบ่ทัน นั่นคือคือแบบว่าของตอนมีความความเรื่องงานแน่
หลายเติบอยู่เด้อครับปลา
นี่เพิ่งมองมองมองมันน้ำวนๆด้วย
ปลาอยู่
แย่งไม่นานวนๆเลย
มองน้ำวนๆเลยหัวกระโหลกมันอยู่ช่วงนั้น
เอา ปลาไว้ยังไง ไปเดี๋ยวจังน้อยยังออกมาจาก
ไป
เดี๋ยวเข้าไปได้บ้าน รวมน้ำ เห็นหน้าปังอยู่บ่ว่าดิ
บ่
ฮะ
บ่เฮ็ด
บ่
เฮ็ดหน้าท่านเลย เฮ็ดหน้าท่าน
ปืนเศร้าความมันบรรเลง
งาน
มันออกว่าไม่ได้
ว่า ฮะเกิดกี่บ่ได้ไง
น้ำมันขึ้นมาถึง
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อน
ตัวบ่บุ มันมีคนอยู่มันก็สิมี
ต้องมีคนอยู่เดี๋ยว
ไป
ไม่รู้ลง มื้อเช้าบ่ละจับ
แต่เมื่อคืนจังว่ากินเขาน้ำกัน
ได้ได้ได้
แต่นี่เนี่ยกินก็ได้อย่าง มันนอนนอนอยู่พี่บ่
นอนนาน
ว่าว่าผมไปทุกคนละ
ฮะ
เปิดไฟที่ไม่ผมอยู่ มื้อเช้าจังสิมากินข้าวพี่ ผมอยู่เถียงมันน่ะไฟมันมีแล้วล่ะบ่ยากหรอก มันไปเฮ็ดไฟให้แล้ว
ยันว่ามา
งาน
มื้อเช้าจังสิออกมาพี่
ครับ ผม
เออเออ
ไป
หาแนวไป เออเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินหัวผักหัวผัก มันยังรอบปากแรงว่ะ
เสียงโคแลกโคแลกขึ้น
เดี๋ยวคนแรกคนละห้าหมื่นวะ
สวัสดีครับแม่ <laughs>
ห้าหมื่น ห้าหมื่น